ครับผมเด่นภูไทเกียรติหมู่9ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ซ้อมตั้งแต่กุมภาครับซ้อมมาเรื่อย
ก็อยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก่อนหน้าก็มีซุปเปอร์เล็กครับแล้วก็พี่ซุปเปอร์เล็กไปชกก็มีศักดิ์ศรีกับแสนเอกลุมครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ 23ครับ
เราสูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
66 67ได้ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เดินก็ได้ถอยก็ได้ครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเก่งกาจ
ใช่ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเก่งกาจต่อยเข้ามาปะ
ครับ น้องเขาเก่งครับเก่งครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรรู้ไหม
เตะซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้าย
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
รัดกุมนิดนึงครับ
ก็คือไปตามสไตล์เรานะ
ครับผม
ต่อยแบบไม่ประมาทว่างั้นเถอะ
ครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่นี่
ใช่ครับ
วันนั้นเจอใครไว้
เจอฟุกน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
ไปพลาดแพ้คะแนนเขาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
131 ครับ
แล้ววันนี้
132ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเกินอยู่
จุดสอง
โอ้สบายสบายเลย
ครับ
อย่างไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
6-7 กิโลได้ประมาณ
6-7 กิโลนะ เราต่อยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมาทั้งหมดเลย
200 กว่าไฟ
200 กว่าไฟต์นะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ จังหวัดอุดรธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ครับไฟนี้ก็มาเต็มที่แน่นอนครับจะไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังแน่นอนครับ
เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
โอเคนะโอเคขอบคุณมากนะ
เก่งกาจเพชรรุ่งเรืองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
วันนี้ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรรุ่งเรืองครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็มีอเล็กเพชรรุ่งเรืองแล้วก็ ปั้มกับฝรั่งครับฝรั่งในค่ายครับ
อ๋อก็คือผู้ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม ตอนนี้อายุ18 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงประมาณ180นะครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ไปปล่อยประมาณ63 64
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่องครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับเด่นภูไท
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยเจอกัน
นี่ไฟต์แรก
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ดูคลิปเขาใน YouTube เป็นมวยเดินครับ
แล้ววันนี้เรา
รัดเดิน
วางเกมวางแผนไง
ก็รอดูบนเวทีเอา
ก็ค่อยๆไปเรื่อยนะ
ครับผมไปเรื่อยๆ
ผมไม่เคยเจอกันด้วย
ใช่ครับ
ก็ต้องค่อยๆไปตามสไตล์
ครับ
ยังปิดก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
ต่อยไว้ที่ราชดำเนิน130 ปอนด์ครับ
วันนั้นเจอใคร
เพราะฉะนั้นเจอกับ ใครจำไม่ได้
เป็นไงวันนั้นผลเป็นไง
ชนะครับ
อ๋อชนะเขามา
น่าจะเจอกับซูเปอร์แบ็คไฟต์สุดท้ายครับ
อ๋อแล้วก็ชนะเขามา
ครับผม
แล้วก็เลยหยุดโควิดเลยแต่เราก็ซ้อมตลอด
ครับ ครับผม
ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมแล้วก็มารายการนี้เลย
ครับผม
คือร่างกายนี่ตอนนี้ 100%
โอเคครับ 100%
โอเคเลยใช่ไหม แล้วฝั่งไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
คุมมาประมาณ 3-4 โลเลย
3-4 โลได้
ครับ
เราต่อยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมาหมดทั้งหมดเลย รวมๆหลักร้อย
ประมาณ
ถึงยัง
น่าจะยังครับประมาณเกือบถึงครับ
ก็70 80 90ได้
ครับ
เนาะอ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดหนองคายครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเชียร์เก่งกาจเพชรรุ่งเรืองนะครับวันนี้จะตั้งใจต่อยเต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณน้องชาย